สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
วอย
สวัสดีค่ะ 안녕하세요
안녕하세요 어떻게
진짜 왜
คุณเป็นใคร
เลขเลขาผมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อันนี้งานอะไร
ต้อนรับด้วยคิวเทโอป้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้안 녕하세요 안 녕 하 세요
안 녕하 세 요
แป๊บนึงนะตกใจอะไรอ่ะ
ทีมทีมงาน brief up ทำเป็นเหมือนไม่รู้โอ้ยตกใจสบายจังเลยอะสองคนนี้อยู่บ้านได้ไงอะไม่รู้อะไรเลย
안녕하세요
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิวเทลปะ
คิวเจล
คิวเทโอป้า
ปะปะปะ
เลเลวังกะเฮเลเลวังกะเลวังกะ
พอแล้ว
โปรดมาที่ฉันสักหนึ่งไหม ขอให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ봄 세 마리가 한 집에 있어 아빠고 엄마고ผมผมไม่ร้องต่อได้ไหมผมไม่ไหว
มุนกงวาโกช
เชี
พีออซึมนีดา
พี สมิดา ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนพูดอะพี่ต้องเดินตอนพูดอะพี่ต้องเดิน
อ๋อเหรอ ถ้าเกิดเมื่อกี้ฉันก้าวตรงนั้นฉันก็คือ
พี่ตายไปแล้วตอนนี้
สมมุติว่าพี่อ๋องเป็นผี
หนึ่ง
엄마 엄마 도와주세요 엄마
กูตกใจ มึงกูตกใจมากเลยเมื่อกี้
ก็คือสรุปคือพี่อ๋องน่ากลัว
พี่พี่มาทำไมในวันเนี้ยมาทำไม
มาดูครัว
มาดูมาดูครัวเลย
อืม
แน่
ยังไง
กลัวไม่ได้แค่ดูแล้วล่ะ พูดรายการสิไปดูครัวเราไหมครัว
ครัว
ไปดู
ไหม
ถ้าเกิดพูดเมื่อกี้ไป
ของสตูดิโอผมครับ
แกเป็นครัวที่ไม่ได้ทำอาหารแต่ดูดีกว่าบ้านฉันอีก
เราเดินเข้ามาตรงครัวบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยเข้ามาเลยปกติผมเข้ามาเพราะว่าน้องงูอย่างเดียว
งูงูงูบ่องลา
ผมเหนื่อยมากเลยพี่
เมนูที่เราวันนี้คือ
ส้มตำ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  โอ้
ได้นะได้นะน่าตัง
โอ้ โอ้ อะไรที่มันยากๆเดี๋ยวผมทำเองอะไรง่ายๆพี่ทำ
เออเออ เออ
อืม
แหม
มีเมนูเกาหลีอะไรไหมที่แบบสมมุติว่าเราไปเกาหลีแล้วเราสั่งอันเนี้ยคนเกาหลีต้อง
อืม
รู้ได้ไงอ่ะ
จริงๆมันจะมีเมนูที่เรียกว่ายุคเว
อยู่เหรอ
ยุคไม่ใช่ยุค ยุคเวมะนาวจะมีเทคนิคว่าเราห้ามบีบเยอะมันจะขม
ยังไง อืม
ถูก อ่ะแป๊บนึงนะอีเหี้ยโดนกูหมดเลย พากูมาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเราก็ตำอย่างนี้นะ
อืม
ใส่อันนี้ปลาร้า
น้ำปลาร้า เอาอีกเอาอีก แล้วปกติเธอเป็นคนเจ้าชู้ไหม
ก็เลย ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เจ้าชูเลย
คิวเทมะเขือเทศลงในส้มตำเป็นแว่นๆน่ะ
จริงเหรอ
แล้วคิวเทเลือกของกินไหม
ผมไม่ค่อยเลือกครับมีอะไรก็กิน
กินก็คือคิวเทกินไม่เลือก
ใช่กินไม่เลือกเลย
เหรออีสานไทยจีนลาวได้หมด
ใช่ ได้หมดเลยครับอะไรแปลกๆก็ยิ่งชอบ
เออ
ใช่ อาหารครับผม
เฮ้ยอร่อย
ถามจริงหน้าตาน่ากินมากนะ
จริง
โหดูดีนะอันนี้เหมือนที่แม่ค้าขายเลย
เออดูดีมาก
มันนัวมากมันนัวมาก
ว้าว
มาชิเกตา
มาชิกตา
มาชิเกตา
โอโตเก
น้ำน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปลงท้าย
เลยว้าว
อ้าว
อุ้ยดูดีกว่าที่คิด
ตั้งชื่อเมนูว่าส้มตำ
เทโคก
ครับ
เทคิวเทโคกค่ะ
และนี่คือส้มตำคิวเท ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
คิวเทเทโคก
เทคิวเทคอกค่ะ
เทคิวเทโคก
ว้าว
ไปกินเหล้าไหมคืนนี้ไปเที่ยวกันไหม
ไม่ดื่มอ่ะคิวเท
ไหนทำไมดิ
ไม่ดื่มคิวเทไม่ดื่ม
อ้วน อ้วนกินอะไรอ่ะ
เรียกว่าด่ากูอ่ะ รักจริงหวังแต่งพี่ไม่ได้แกล้งหลอกอำ
เขาพูดอะไรอะพี่
เอาล่ะวันนี้สนุกสนานมากๆเลยนะเราได้มาไปดูครัวเราไหมที่บ้านของคิวเทออฟผ่านยองซีโยโอโตเกเว
เว้
คิวเทเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือตืดตืดตืดเอาตอนนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้าง
น้ำมันปลาวุ้นจิ้น ฝีมือ
ตอนนี้ก็มีช่อง YouTube ครับผมคิวเทโอป้าครับ
อือหือ
ไอ จี กับ Facebook Page ก็มีครับก็ลองไปติดตามติดชมครับก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเกี่ยวกับชีวิตประจำวันล้วนๆ
อือหือครับผมแน่นอิ่มยังลูก
อืม สำหรับไปดูครัวนะคะ
โอ้เขา
นี่คือ อี พี แรกเท่านั้น
อ่า
อยากให้เราไปบุกครัวใครก็คือสามารถพิมพ์มาบอกเราได้เลย
ว้าวว้าวว้า
คิวเทโอป้า
ใช่
ว
คอมเมนต์คิวเทโอป้าเยอะๆอืม여러분 사랑해요แล้วก็อ่าทำไมเป็นพูดไทยวะ ผมเป็นคนเกาหลีนะ 안녕하세요. 이제 여러분 네, 새해 복 많이 받으시고요. 네, 다음 올해도 좋은 연이 되시길 바랍니다. 감사합니다.